محمد نبينا بنور وادينا من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على شيخ الأنبياء وخاتم النبي محمد وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين. ครับท่านพี่น้องผู้ที่ มีเกียรติเคารพรักทั้งหลาย พี่น้องมุสลิม ใช้ชีวิตแบบตื่นรู้ ถ้ามีอะไร สิ่งแปลกๆปลอมแปลงเข้ามา แทรกในระบบการศรัทธา อามานภาคปฏิบัติของเขา เขาก็จะต้องหาวิธี ขับสิ่งเหล่านั้นออกไปจากร่าง ออกไปจาก หลักศรัทธาที่ทำให้หลักศรัทธานั้นหมัวหมอง หรือทำให้ อามานของเขาจากอามานที่กำลังไปสู่ความเป็นซอเลห์ ความดี กลับกลายไปเป็นอามานที่ตอเลห์ก็คือไม่ดีแล้วก็หลายโรคโรคภายใน ที่มันพยายามจะเกาะ กินอามานของเรา บางครั้งเราพุ่งทำแต่ความดีงามในรูปแบบที่มองเห็นอยู่ แต่เราลืมมอง ที่มันพยายามเป็นปลวก ที่มันพยายามเกาะกินอีมานอามานของเรานั้นให้สั่นคลอน และโรคภายในแบบนี้มันก็มีอยู่หลายอย่าง แต่พี่น้อง คนเราอยู่ในสังคมที่มันเจริญเติบโต อยู่ในยุคที่มันมีอะไรต่ออะไรมากมาย เราก็อาจจะเกิด โรคนี้ในตัวเราได้แล้วโรคนี้มันจะเกาะกินละหมาดเราเกาะกินการถือศีลอดเรา เกาะกินการซิกิรของเราเกาะกินการไปประกอบพิธีฮัจญ์ของเราเกาะกินการบริจาคทานของเรา มันเกาะกินความดีงามของเราหลายหลายอย่าง ซึ่งเราไปรู้ตอนที่มันกร่อนแล้ว ว่าเราถูกโรคนี้เกาะกินอยู่หรือเปล่า โรคนี้ก็คือโรคอิจฉาริษยา ปกติแล้วเราอยู่ในโลกที่มันเจริญ ถ้าเราเห็นคนมีเนียมัต มีสิ่งโปรดปรานมีรถมีบ้านมีเกียรติมีตำแหน่งมีสุขภาพดีมีเสื้อผ้าดี มีการงานที่ก้าวหน้า สิ่งปลอมแปลงที่มันจะเข้ามาในร่างกายมันก็เป็นความเป็นมนุษย์มันก็จะคิดทันที คิดอยากได้ขึ้นมาทันทีขึ้นอยากมีแบบเขาขึ้นมาทันทีแต่แค่คิดอย่างเดียว อันนี้เขาเรียกว่า มะซูรุน ก็คือเป็นอุปสรรค เขาไม่บาป เพราะความคิดเหล่านี้มันเข้ามาเองในฐานที่มีสิทธิ์คิดเห็นคนมีบ้านก็อยากจะมีเป็นเรื่องปกติ เห็นคนมีรถก็อยากจะมีเป็นเรื่องปกติอันนี้ความคิดอันนี้ที่เข้ามาเขาเรียกว่ามะซูรุนก็คือว่าอภัย แต่เมื่อเราคิดแล้วเราจะต่อยอดเอามาสู่ความปฏิบัติ ว่าเขามีรถได้ไงมีบ้านยังไงมีสุขภาพดีได้ไงมีเสื้อผ้าดีได้ไงกิจการก้าวหน้าได้ไง แล้วอยากจะให้สิ่งเหล่านี้อยากจะให้มาอยู่กับตัวเอง แล้วก็ อยากให้สิ่งนั้นน่ะหมดไปจากตัวเขาให้มาอยู่กับตัวเอง ไอ้นี่คือ เขาเรียกว่าฮัซัดหรือว่าการนินทาไอ้นี่เป็นเรื่องที่มันห้ามแล้วก็ฮารามแล้วก็เป็นบาป แต่คนคนหนึ่ง เขาอยากจะมีเหมือนเขาเขาไม่ได้คิดในของคนอื่นนั้นสูญสลายหรือว่าลดลง คนอื่นโด่งดังคนอื่นมีเกียรติเขาอยากจะมีด้วยอยากจะโด่งดังด้วยก็เป็นเรื่องปกติอันนี้ไม่บาปอะไร อันนี้เป็นเรื่องฮิตตอ คืออยากจะมีกับเขาบ้างแต่ไม่อยากให้เขานั้นเขาที่มีนั้นสูญสลายไป อันนี้คือไม่บาปอะไรนี่เป็นฮิตตอเช่นคนที่มีความรู้คนอ่านกุรอานเราอยากจะอ่านกุรอานแบบเขาบ้าง คนเขามีทรัพย์สมบัติเขาจ่ายบริจาคทานเราก็อยากจะมีบ้างอันนี้เป็นฮิตตอเป็นเรื่องที่ไม่บาป แต่ถ้าหากว่าพี่น้องฮัซัดอิจฉาริษยามันเกิดขึ้นแล้ว ไม่อยากจะให้เขามีอยากจะให้เขาหมดจากตำแหน่งหน้าที่การงานนี้ อยากจะให้เขาหมดเกียรตินี้อยากจะให้เขาหมดสภาพดีๆที่เรารับไม่ได้ ก็เกิดร้อนหูร้อนตาขึ้นมา โรคมันเริ่มเข้ามาแล้ว ร้อนหูร้อนตาขึ้นมาไอ้นี่มันค้ายาตอนแรกก็จะวิจารณ์ก่อน ว่านี่มันซื้อรถมาซื้อมันค้ายาหรือเปล่าเนี่ยขายยาบ้าหรือเปล่า วิ่งเต้นมาหรือเปล่าไปใช้ยัดเงินมาหรือเปล่าเนี่ยมันเริ่มร้อนมาแบบนี้ก่อน แล้วมันก็จะเริ่มนินทา นินทาก็ในโพสต์บ้างเขียน แซะบ้างอะไรบ้าง เริ่มรับไม่ได้แล้วเนี่ยมัดที่เพื่อนได้ เริ่มนินทาบ้างแล้วก็สุดท้ายกลายเป็นโรค อิจฉาขึ้นมาเต็มรูปแบบ คือไม่อยากให้เขามี อยากให้มันสูญสลายไปจากเขา อันนี้เป็นเรื่องที่บาป แล้วก็เป็นโรคร้ายที่มันเกาะกินอามานของเราที่เราภาคเพียรมามัสยิดไปประกอบฮัจญ์ ทำอุมเราะห์อะไรต่างๆถ้าเรามีโรคนี้มันจะเกาะกินไม่ใช่อามานอาคิเราะห์อย่างเดียว แต่มันจะเกาะกินความสุขที่อยู่กับเราด้วย เพราะร้อนอยู่ทุกเวลาเห็นเพื่อนมีก็ร้อน พี่น้องถ้าหากว่าเราปฏิบัติสวนทางกับความคิดอันนี้ มันมาแล้วเราก็ผลักมันออกไป อันนี้จะเป็นผลบุญ เพราะเราขับมันออกไปเพราะความเป็นมนุษย์ความคิดเหล่านี้มันมาได้แล้วมันมีอย่าต่อยอดให้มัน แล้วก็อย่าเอามันมาปฏิบัติ พี่น้องเมื่อ ในสวนสวรรค์เนี่ยการอิจฉาเนี่ยเป็นโรคแรกที่มันเกิดขึ้น เมื่อชัยฏอนนั้นถูกขับไล่ออกจากสวนสวรรค์มันก็มีความอิจฉาอยากให้อาดัมออกจากสวรรค์ด้วย มันก็วางแผนการอิจฉาพี่น้องทนความสุขของอาดัมอยู่ในสวรรค์ไม่ได้ ก็เลยวางแผนล่ออาดัมล่อสุดท้ายก็ล่อให้อาดัมอะลัยฮิสสลามนั้นกินผลไม้ เมื่อกินผลไม้มันก็ถูกอัลลอฮ์ส่งท่านนบีอาดัมนี่มาอยู่ในโลกดุนยา นั่นคือความอิจฉาที่เกิดขึ้นในพี่น้อง ในสวรรค์ และความอิจฉาพี่น้องได้เกิดขึ้นในโลกของเรา อันแรกนี่ ก็ได้เกิดขึ้นจากลูกหลานของท่านนบีอาดัมกาบีนกับฮาบิน ฮาบีนเนี่ยจะต้องสมรสกับน้องที่เกิดมากับท้องตัวเอง แต่กาบีนไม่ยอมอิจฉา กาบีนเลยไปฆ่าฮาบีนนี่ความอิจฉาพี่น้อง แล้วก็มีผมบอกแล้วว่าความอิจฉาพี่น้องมันทำลายความสุขทั้งโลกนี้และโลกหน้าทำลายสุขภาพด้วย อาคิเราะห์นี่พี่น้องที่บอกมาทำลายอามานหมด เพราะว่าคนอิจฉาพี่น้อง เขาเรียกว่าไป รังแกเขา ในสิ่งที่เขามี คือไม่อยากจะให้เขามีแล้วเหมือนกับว่ามี ท่านนบีบอกว่าเหมือนกับว่าคนที่อิจฉาคนเนี่ยเหมือนกับเขาไม่พอใจที่อัลลอฮ์ให้คนเหล่านั้นมีเกียรติเขาไม่พอใจที่อัลลอฮ์ให้คนมีเงินมีตังค์ เหมือนกับว่าเขาไม่ยอมรับในการแบ่งของอัลลอฮ์ว่าเอ๊ะไปให้เขาทำไมไอ้นี่เมื่อวานแบบนี้แบบนี้วันนี้มีตึกมีบ้านนู้นไปให้เขาทำไม นะต้องให้แบบที่ฉันคิดดิถ้าฉันคิดให้คนนี้ก็ให้ ฉันคิดว่าให้คนนี้ก็อย่าไม่ให้คนนี้ก็อย่าไปเหมือนกับว่าเขาไม่พอใจในสิ่งที่อัลลอฮ์ได้แบ่งให้กับผู้อื่น เขาเลยคัดค้านอัลลอฮ์ คัดค้านข้างใน ทำไมไปให้เขาทำไมเขาได้ทำไมเขาดีทำไม และพี่น้องการอิจฉาเนี่ย ส่วนมากนี่มันจะเกิดขึ้นในมนุษย์ทั่วไปก็อาจจะเกิดขึ้นได้แต่ส่วนมากแล้วมันจะเกิดในกลุ่มเดียวกัน เช่นในกลุ่มพี่น้องพี่กับน้องคนหนึ่งรวยคนหนึ่งจนคนหนึ่งมีงานทำคนหนึ่งไม่มีงานทำมันก็จะเกิดการอิจฉาในกลุ่มเดียวกัน แล้วก็จะเกิดขึ้นในกลุ่มที่ร่วมงานด้วยกัน ว่าทำไมเขาเก่งเขาได้ซีนู่นซีนี่เขาได้รางวัลได้โบนัส ขายของได้ดีกว่าฉันรับลูกค้าได้ดีกว่าฉันมีอาจารย์ใส่ดีกว่าฉันคนมาทักทายเขาเยอะ เนี่ยพี่น้องมันจะเกิดการอิจฉา ขายของที่เหมือนกันพี่น้องสังเกตได้เลยว่าเจอคนอิจฉากลุ่มเดียวกันเป็นกลุ่มแรกคนนอกเขาไม่ได้สนใจหรอก พวกโต๊ะครูก็อิจฉากันในกลุ่มโต๊ะครูไว้โต๊ะครูนี่พูดเก่งโต๊ะครูนี่สอนเก่งโต๊ะครูนี่ดังโต๊ะใครใครก็เชิญโต๊ะครูนี่ไอ้ผมนี่ไม่ใครเชิญ พี่น้องมันเกิดขึ้นได้ในผู้รู้ก็มันเกิดขึ้น นะพี่น้องสิ่งเหล่านี้ มันจะเกิดขึ้นเช่นข้าราชการนักธุรกิจขายของที่เหมือนกันธุรกิจที่เหมือนกันการงานที่เหมือนกันพี่น้องกลุ่มนั้นนักการเมืองก็เหมือนกันจะมีการอิจฉากัน แต่ไม่ได้หมายความว่าเกิดเฉพาะในกลุ่มเกิดกับคนทั่วไปได้ และมันเป็นโรคที่ร้ายแรงมากพี่น้อง ครั้งหนึ่งพี่น้อง อิบลิสเนี่ย มาเคาะประตูของฟิรเอาน์ ฟิรเอาน์เนี่ยเคยประกาศตนเป็นพระเจ้า แล้วก็อิบลิสถามว่าใคร ไอ้ฟิรเอาน์ถามว่าใคร อิบลิสก็บอกว่ายังไม่รู้เลยว่าหลังประตูเป็นใครไหนประกาศตัวเป็นพระผู้เป็นเจ้าอานารับบุกุมุลอาลาฉันเป็นพระผู้อภิบาลของพวกเจ้าที่ยิ่งใหญ่และนี่ฉันอยู่หลังประตูยังไม่รู้และประกาศตัวเป็นพระผู้เป็นเจ้าได้ไง อิบลิสบอกว่าฉันก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเราก็เป็นพี่แกน้องแกนั่นแหละ ก็ฟิรเอาน์เชิญเข้ามาในบ้านแล้วก็นั่งเสวนากันตามภาษาเพื่อนเขามักจะบอกว่า คนหมู่บ้านหนึ่งอ่ะ คนที่ไม่เข้ายามักจะเป็นเพื่อนกับคนอีกหมู่บ้านหนึ่งที่ไม่เข้ายามันจะเป็นอยู่แบบนี้สังคมเรา เขาถามว่าฟิรเอาน์ก็ถามว่าคุยกันแล้วก็ถามอิบลิสว่า อิบลิสถามฟิรเอาน์ว่ารู้ไหมว่าคนที่อัลลอฮ์เกลียดมากที่สุดเนี่ย ฉันหรือว่าเธอ ฟิรเอาน์ก็บอกน่าจะเป็นเราสองคนนั่นแหละที่อัลลอฮ์ชังมากที่สุด อิบลิสบอกว่ายังมีคนหนึ่งที่อัลลอฮ์ชังมากกว่าฉันอีกชังมากกว่าเจ้าอีก ฟิรเอาน์บอกแล้วใครในโลกนี้มันจะมีใครที่ชั่วไปกว่าเรา อิบลิสบอกว่าคนที่อิจฉา นี่แหละอัลลอฮ์ชังมากกว่าเราอีก โรคนี้พี่น้องมันเป็นโรคที่อันตรายมาก ซูเราะห์อัลฟะลักพี่น้องในท้ายซูเราะห์มินชัรริฮาซิดินอิซาฮะซัดอัลลอฮ์สอนให้เรานั้นขอความคุ้มครอง จากคนที่มันอิจฉาเมื่อขณะที่มันอิจฉา เพราะโรคนี้พี่น้องมันทำลายระบบความผาสุกของมนุษย์เมื่อเขาอิจฉาแล้วเขาวางแผนหามาตราหากฎหมายมาอภิปรายหาเรื่องหาคดีมา เรื่องเล็กๆก็ปั่นให้เป็นเรื่องเข้ากระบวนการสู่ศาลมีการสอบกันมีการเป็นความกันจนทำให้คนหนึ่งพี่น้องแทบจะหาความสุขไม่ได้ในชีวิตทั้งที่เขาตั้งใจทำงานเขามีความบริสุทธิ์ในการงานของเขาแต่คนหนึ่งพี่น้องรับไม่ได้ว่านี่มันสุขสบายเกิน และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ยังกำชับว่าลาตะฮาซะดูอย่าอิจฉาซึ่งกันและกันพี่น้องโรคนี้มันเกิดขึ้นได้ เราอย่าบอกแล้วมันไม่เกิดกับฉัน พี่น้องเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วอย่าปล่อยให้มันอยู่เกาะกินอามานของเรา อย่าปล่อยให้มันเกาะกินความสุขของเรา เราก็ต้องขอดุอาจากอัลลอฮ์อย่าเราขอให้ฉันมีแบบเขาด้วยแต่อย่าไปขอให้เขาสูญสลายที่เขามี เนี่ยมัดที่เขาขอได้พี่น้องอัลลอฮ์สั่งให้เราขออัลลอฮ์ให้เขาได้ให้เราเขาได้ขอพี่น้อง แล้วก็ขอดุอาให้เขาด้วยเราอิจฉาเขารู้แล้วเราอิจฉาเขาขอดุอายาอัลลอฮ์ขอให้เขามีขึ้นไปมากกว่านั้นอีกขอให้เขามีรถมีตังขอให้เขาพี่น้อง ขอให้เขาจะได้หรือไม่ได้แต่เราได้รักษาโรคร้ายที่อยู่กับเราไปแล้ว นี่แหละครับพี่น้องคือโรคนี้เป็นโรคที่ร้ายมากแล้วมันอยู่ในสังคมเราพี่น้องบางครั้งเราก็ไม่รู้ตัวถ้าเมื่อไหร่เรารู้สึกว่าโรคนี้เข้าโจมตีเราแล้วพี่น้อง ก็ต้องพยายามทำที่บอกก็คือดูให้เขาแล้วก็พยายามขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะโรคนี้พี่น้องถ้ามันมีความสุขในโลกนี้พี่น้องเขาก็จะไม่มีในท่ามกลางที่เขามีเงินมากแต่เมื่อโรคอิจฉาเกิดในใจเขาความสุขเขาไม่มีนะครับแล้วอาคิเราะห์นี้พี่น้องก็จะไม่มีอะไรเพราะอามานที่เขาไปอิจฉาเนี่ย หนึ่งเขาไม่พอใจในการแบ่งของอัลลอฮ์อันนี้ก็อาจจะตกมุรตัดได้ สองก็คือว่าอัลลอฮ์จะเอาความดีของเขาเนี่ยไปให้กับคนที่เขาอิจฉาหมด